แกะเลย นี่เรามาแกะหนังสือ
ใช่
เรื่อง ACE 207 เอเลี่ยนพันล็อก หนังสือพี่อ่านสมัยอยู่แบงก์กรุงเทพ โอ้ยังสวยอยู่เลยอ่ะ นี่ จากร้าน Get Bookie
แกะไหม
นี่
หรือว่าหรือว่าค่อยแกะ แกะแล้วกันนะ
อืม
มันเหมือนแบบเป็นของเก่า
โหหนังสือเล่มนี้มันนานแบบนานมากๆ
เหมือนแบบเขาซีลไว้แล้วแบบยังไม่ได้แกะ
ค่อยๆดึงมานะคะ ฉีกถุงออกไป เอาคัตเตอร์นะกรีดถุงออก
ฉีกถุงเลย
จัดว่าแจ่มแง่โอ้คิดถึงจังเลยอู้
เยี่ยมจัง
โอ้โหคิดถึงมากเล่มนี้ คิดถึงจริงๆ
เอเลี่ยนพันล็อก
สนุกสนุกมากครับที่รัก บอกเลยเล่มนี้สนุกจริงๆ
มดการ์ตูน
อืม
อ่า สองห้าห้าศูนย์
มันไม่ใช่ที่ปีผลิต มันนานกว่านั้นค่ะ
อ่ะ